เรื่องแรกของค่ำคืนนี้นะฮะชื่อเรื่องว่าหญิงในภาพวาด คือประสบการณ์สยองขวัญหญิงในภาพวาดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงที่ตัวผู้เล่าผู้เล่าเขาชื่อว่าโคจินะตัวผู้เล่าเนี่ยเขากำลังจะเรียนจบชั้นมัธยมปลายมันมีอยู่วันหนึ่งแล้วกันที่ตัวโคจิกับเพื่อนอีกสองคนอ่ะด้วยความที่ใกล้จบมัธยมปลายเนาะกำลังห้าวๆกำลังแบบอยากลองของอ่ะก็ตัดสินใจไปลองของกันในที่บ้านร้างแห่งหนึ่งแล้วกันที่เป็นที่รู้จักกันดีในพื้นที่นั้นๆเลยโดยวิธีการเดินทางไปที่บ้านร้างแห่งนั้นอ่ะก็จะโดยสารโดยรถของเพื่อนของตัวโคจิทั้งสามคนเนี่ยก็เดินทางในเวลากลางดึกเนาะที่บ้านร้างหลังเนี้ยมันจะแบ่งเป็นสองอาคารเป็นอาคารส่วนที่พักกับอาคารที่เป็นอาคารเก็บของตัวเพื่อนๆกับโคจิก็เลือกที่จะไปลองของที่อาคารที่พักก่อนบรรยากาศในบ้านร้างบรรยากาศรอบๆมันค่อนข้างจะน่ากลัวหลังจากเดินเล่นเดินอะไรก็ไม่เจออะไรคือในในบริเวณโซนที่พักไม่เจออะไรเลยมันน่ากลัวนะแต่ไม่เจออะไรเลยตัวโคจิก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกละมาลองก็ไม่เจออะไรตื่นเต้นเลยกลับกันไหมโคจิก็ถามเพื่อนๆไปแต่ตัวเพื่อนเขาหันไปเห็นว่ามันยังมีโซนบ้านบ้านเก็บของห้องเก็บของอยู่มันจะเป็นอาคารเก็บของเลยอ่ะมันจะมีโซนนั้นอยู่ตัวเพื่อนบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งดิก่อนกลับอ่ะเราไปเดินอาคารเก็บของกันดีกว่าตัวเพื่อนๆเขาก็พากันเดินไปที่อาคารเก็บของพอเดินไปถึงหน้าประตูอาคารเก็บของอ่ะก็สังเกตเห็นว่าที่ประตูมันมีแม่กุญแจล็อกอยู่ตัวเพื่อนของคุณโคจิเขาก็ลองเขย่าเขย่าเนาะกึ้ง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 อ่ะเผื่อฟุกเผื่อแม่กุญแจมันจะหลุดแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆป๊อกแกกล่วงลงพื้นทันทีตัวเขามองหน้ากันสามคนว่าเฮ้ยเอาวะงี้แปลว่าเข้าได้วะเขาก็เปิดประตูอ้าซ่าเลยแล้วก็พากันเดินเข้าไปข้างในคือข้างในอาคารเก็บของเนี่ยเออมันแปลกมากคือโดยปกติแล้วอะบ้านร้างอะห้องเก็บของมันควรจะยิ่งรกมากๆใช่ปะแต่มันตรงข้ามเลยเว้ยคืออาคารที่อยู่อาศัยมันดันรกแต่ห้องเก็บของเขาเรียบร้อยมากข้าวของถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบสวยงามเหมือนเหมือนไม่เคยได้ใช้ห้องนี้มาก่อนเลยเออคือมันเรียบร้อยผิดสังเกตเลยแต่ในความที่มันดูเรียบร้อยมากๆมันกลับทำให้โคจิรู้สึกใจคอไม่ดีมากกว่าจะสบายใจพอเพื่อนเขาสองคนเนาะก็เดินเข้านำเข้าไปก่อนตัวโคจิไม่อยากจะเดินตามเพื่อนๆเข้าไปเลยแต่ถ้าไม่เดินตามเข้าไปก็จะรู้สึกว่าป๊อตอย่างนั้นนะก็อ่ะเดินตามก็ได้วะทั้งสามคนก็เดินสำรวจชั้นหนึ่งจนเสร็จก็ไม่มีอะไรก็หันไปเจอว่าเฮ้ยมีบันไดต่อไปชั้นสองว่ะพวกเขาสามคนก็พากันเดินขึ้นชั้นสองไปเอาไฟฉายส่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเดินขึ้นมาถึงชั้นสองเนี่ยเขาก็ตัดใจเดินไปให้สุดทางเลยพอเดินไปสุดทางเขาเห็นเป็นภาพวาดอยู่ภาพหนึ่งแขวนอยู่ตรงกำแพงสุดทางเดินเขาก็ไฟฉายส่องแล้วอยากรู้ว่าเออไอภาพวาดนี้มันคือภาพอะไรวะอะไรเงี้ยพอลองเอาไฟฉายส่องดูมันเป็นรูปของผู้หญิงใส่ชุดกิโมโนทั่วไปเราจะนึกภาพกันออกนะภาพแขวนญี่ปุ่นที่เป็นผู้หญิงใส่ชุดกิโมโนอะไรเงี้ยแต่มันมีความผิดปกติอยู่อย่างหนึ่งละกันก็คือ รอบๆรูปมันดันมีเหมือนรอยเลือดเป็นหยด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 กระเด็นติดอยู่รอบๆเลยแล้วภาพวาดผู้หญิงเนี่ยปกติภาพวาดผู้หญิงของญี่ปุ่นเนาะจะใส่กิโมโนจะดีดพิณจะอะไรเงี้ยที่ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงหวานๆตามสไตล์ญี่ปุ่นแต่รูปนี้กลับถือดาบซามูไรไว้แล้วพอเขาเดินเข้าไปใกล้เพื่อจะดูภาพชัดๆอ่ะมันทำให้เขารู้สึกใจคอไม่ดีแบบแปลกๆก็เลยมองหน้ากันแล้วพอกลับกันเถอะรู้สึกไม่ดีกับภาพเนี้ยไม่เอาละพอละพวกเขาทั้งสามคนก็ตัดสินใจเดินกลับมาโดยลงมาที่ชั้นหนึ่งเนาะแต่พอลงมาถึงชั้นหนึ่งอ่ะเขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นเว้ยเขาก็ยังคงหาความผิดปกตินั้นอยู่นะว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกติจากตอนแรกที่เขาเดินเข้ามาแต่พอเดินไปจนถึงประตูเขาก็เจอว่าประตูมันปิดอยู่จำได้ป่ะที่ผมบอกว่าตอนเข้าเขาเปิดประตูอาซาเลยแต่คราวนี้ประตูมันกลับปิดอยู่เว้ยพวกเขาสามคนก็มองหน้ากันว่าเฮ้ยทำไมประตูมันปิดอะพยายามเอามือไปดันแต่ประตูมันเป็นประตูสองบานที่มันใหญ่มากดันไม่ไปอ่ะเออดันไม่ไปเลยคือพยายามดันไงก็ดันไม่ไปแล้วจะเดาว่าเป็นเพราะลมอ่ะมันพัดจนประตูปิดก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันหนักหนักมากพวกเขาสามคนพยายามดันดันดันอย่างนั้นอ่ะดันไงก็ดันไม่ออกตอนนี้ความกลัวมันเริ่มเข้าครอบงำละเริ่มตื่นตระหนกเริ่มโลกเริ่มทำตัวไม่ถูกเริ่มกระสับกระส่ายเริ่มแบบวิตกกังวลกันแล้วแล้วระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังดันดันอยู่มันมีเพื่อนคนหนึ่งในในแก๊งเขาสามคนตะโกนร้องเลยเว้ยเว้ยแบบตกใจกลัวอะไรบางอย่างไอตัวโคจิก็เลยหันกลับไปดูว่ามึงโวยวายอะไรวะแต่พอเขาหันกลับไปเขาช็อกเลยเว้ยสิ่งที่เจอก็คือผู้หญิงในรูปภาพภาพวาดบนชั้นสองอ่ะกำลังยืนอยู่แล้วตัวคุณโคจิพูดเลยเขาไม่เคยเจอผีนะแต่เขามั่นใจว่าสิ่งเนี้ยคือผีแน่นอนเว้ยเพราะผู้หญิงคนที่ยืนอยู่มันไม่ได้มาเป็นรูปเป็นร่างของของคนมันมาเป็นรูปเป็นร่างของคนแหละแต่มันไม่ได้มาเป็นรูปร่างแบบกายเนื้อที่เรารู้สึกว่าคนอ่ะเพราะมันมาเป็นรูปแบบโปร่งใสนิดๆที่มันสามารถมองทะลุตัวไปได้แล้วพอเขาเห็นคนนึกภาพไหมธรรมชาติมนุษย์อะพอเราเห็นคนในที่มืดเราก็ต้องไฟฉายส่องไปใช่ปะไฟฉายมันดันทะลุตัวผู้หญิงไปอะเหมือนเหมือนเป็นภาพโฮโลแกรมอะไรอย่างนั้นอะเออแล้วพอลองสังเกตดีๆที่ตาของผู้หญิงก็มีเหมือนเลือดไหลออกมาจากตาคือตัวพวกเขาก็ยิ่งโลกหันไปทุบประตูเปิดเปิดเปิดพังพังดันดันทำยังไงกับประตูก็ไม่เปิดเว้ยจนผู้หญิงมันก็ค่อยเดินเข้ามาใกล้เดินเข้ามาใกล้ๆไอ้เพื่อนคนที่โวยวายเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันก็แบบยกมือขึ้นมาปปัดป้องอย่างเงี้ยแบบบังอ่ะด้วยความกลัวอยู่ดีๆวิญญาณผู้หญิงคนนั้นก็ฟันเอาดาบฟันแขนซ้ายเพื่อนคนนั้นดังฟับตัวเพื่อนเขาสองคนที่ดันประตูอยู่ก็ตกใจแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฟันมันฟันแต่ตัวผู้หญิงก็ไม่ได้หยุดนะก็ยังคงเดินเข้ามาใกล้พวกเขาอีกแล้วก็เอาดาบฟันเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งฟับที่แขนซ้ายเหมือนกันตัวโคจิก็แบบเหลือแค่กูแล้วอะเอาไงดีวะก็ยืนจ้องหน้าผู้หญิงเลยเว้ยตัวผู้หญิงก็เดินมาจ้องหน้าแล้วก็ง้างดาบฟันแขนซ้ายโคจิเหมือนกันฟับพอโดนฟันปุ๊บเขารู้สึกถึงความเจ็บแป๊บจนเขาสลบเลยรู้ตัวอีกทีเขาตื่นมาเขาอยู่บนรถของเพื่อนที่มาลองของกันที่บ้านหลังนี้ตัวคุณโคจิตื่นเป็นคนแรกเขามองซ้ายมองขวาเห็นว่าพวกตัวเขายังอยู่บนรถแล้วก็งงมากทำตัวไม่ถูกว่าทำไมถึงอยู่บนรถได้วะตะเกียพวกเขายังลองของอยู่ในบ้านอยู่เลยเขาก็เลยทำการปลุกเพื่อนสองคนเว้ยพอปลุกขึ้นเพื่อนสองคนขึ้นมาปุ๊บทุกคนเหมือนรู้ตัวสตาร์ทรถขับออกไปทันทีจนผ่านมา วันหนึ่งก็คือวันต่อมานะก็คือเที่ยงวันต่อมาพวกเขาทั้งสามคนก็ได้มาเจอหน้ากันเนาะแล้วก็เล่าถึงประสบการณ์เมื่อคืนว่าทุกคนเจอตรงกันไหมเหตุการณ์จบยังไงก็เป็นแบบที่เล่าตะกี้เลยทุกคนสัมผัสได้เหมือนกันด้วยความคาใจตัดสินใจพากันกลับมาที่บ้านร้างหลังเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเว้ยเพราะอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างแต่พอกลับมาถึงอ่ะสิ่งที่เขาเห็นก็คือบ้านร้างยังคงเป็นบ้านร้างเหมือนเดิมนะแต่ไอประตูห้องเก็บของอ่ะถูกเอาโซ่ล็อกเอาแม่กุญแจของอย่างดีไม่มีทางที่พวกเขาจะเปิดได้เลยเด็ดขาดแต่ด้วยความคาใจพวกเขาสามคนก็เลยลองลงไปเขย่าขย่มประตูปึ้ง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 แบบเผื่อว่าแม่กุญแจมันจะหลุดแบบเมื่อคืนแต่ไม่หลุดเขย่าให้ตายก็ไม่หลุดเอามือกระชากเอาตีนถีบดึงยังไงก็ไม่หลุดพวกเขาก็เลยสามคนก็ได้แต่กลับบ้านแล้วก็ลืมเรื่องนี้ไปและจริงๆตัวผู้เล่าหรือคุณโคจิเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยจริงๆเขาลืมไปแล้วนะแต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาอยู่ดีๆก็นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้อีกครั้งอย่างแม่นยำเลยก็คือมีอยู่คืนหนึ่งที่จู่ๆตัวคุณโคจิเขาฝันถึงผู้หญิงในภาพวาดเลยเขาฝันถึงผู้หญิงคนนั้นเลยคนที่อยู่ในภาพวาดที่เดินมาฟันแขนพวกเขาทีละคนทีละคนทีละคนนั่นแหละหลังจากฝันเสร็จเขาก็ตื่นด้วยความแบบกลัวสะดุ้งเนาะมันเหมือนภาพจำที่มันไม่ดีมันคือฝันร้ายอะแล้ววันที่เขาตื่นจากจากความฝันที่โดนผู้หญิงฟันแขนวันนั้นแหละเขาก็ประสบอุบัติเหตุแขนซ้ายหักแล้ววันต่อมาเพื่อนเขาอีกสองคนก็ประสบอุบัติเหตุแขนซ้ายหักเหมือนกันจนวันเวลาล่วงเลยจนพวกเขาสามคนได้กลับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งทุกคนก็เหมือนมาแชร์ประสบการณ์เนาะกันเนาะก็เลยได้รับรู้ว่าก่อนวันที่ทุกคนจะแขนหักหนึ่งวันทุกคนฝันถึงผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันหมดจนปัจจุบันพวกเขาสามคนยังไม่รู้เลยว่าผู้หญิงในรูปคือใครแล้วที่มันน่ากลัวเลยคือตั้งแต่เหตุการณ์ที่พวกเขาแขนหักไม่ว่าเขาจะถ่ายรูปที่ไหนก็ตาม